ทางนี้ก็เริ่มหอมแล้วจ้า ใกล้สิสุกแล้ว
ซอยไม่พัก
ทางนี้ก็ซอยผักหอมไว้เนาะจ้า เตรียมผักเครื่องเคียงเอาไว้เนาะ
บ่เจียวได้กันแบบนี้
ใส่พริกป่นเนาะ อ่ะทางนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง จัดใส่ถาดเนาะสแลสิบ่ถ่ายเห็นตอนนั้นถอกเลือดเนาะมัน นี่เนาะพี่น้องโห้ยผักหอมใส่หนามันเนาะ สแลสิย้ำอีกเทื่อเนาะว่าเป็นดากามอยู่บ่ อ้าว อ่ะ กระดูกติดซี้นติดเอ็นน้อยหนึ่งเนาะ นี่เด้ออ้าย <laughs>
เรื่องสูงเหรอ
สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามค่ำเด้อพี่น้องค่ำเหมือนมาแล้วหลังจากที่ว่าซะแหละกินข้าวผัดแล้วกับสะอิงเนาะเพิ่นก็เมื่อหาอาบน้ำอาบในเนาะทีมงานจัมโบ้ก็ได้เป็ดมาเนาะซุเพิ่นสิมาคั่วปิ้งกินนี่เนาะพี่น้องซุ่มแซวเล็กน้อยเนาะกับหมู่คู่ซุเพิ่นเนาะ หลังจากลกขนแล้วจัมโบ้ก็เผาเนาะพี่น้องแบบขนบัวมันนี่น้อยมันหยิบออกบ่ได้ก็เผาเอานำเนาะ
เอากินงาน
เผากินหอมพร้อม เนาะ
น้ำมันออกอ๋อไม่เอาอยู่
ว่านนี่กินใส่มื้อนี้กินเป็ด
เมื่อวานนี้ต้มใสพี่น้อง โอ้ คั่วนี่มันได้กินข้าวสามัคคีดูๆพี่น้องโอ้ยกินหลายคนแล้วมันจั่งแซ่บ
พอเห็นหน้ารวมแล้วอ๋อ
อันนี้ข้าวผัดสะแหลเนาะจงไว้ให้แม่ใหญ่ปอก
กินดู
กินก่อนเด้อบัดนี้เด้อนี่มี
ฝีมือสะแหล
คือเละหรือว่า
หมักแตง
ลืม
ต้องมีหมักแตงกิน
นี่แหละ
ลืมปาดหมกแตงให้ซะ
นะข้าวผัดนี่
โอ
อิงพร้อมตอน้กิน
ยเนาะคือว่ายังคิดได้เลย อยู่ว่า
<laughs> ซื้อเลขบ่ถูกแม่นบ่
เลี้ยงมาว่าตอนอันนี้
อยู่สามโตเลย สี่ยกไปเฮ้ย หูละล้านเนาะ
สะแหลสิถ่ายเป็นบางตอนเนาะพี่น้อง
ตาไปเลย
เพราะว่าย้านมันติดลิขสิทธิ์มื้อนี้ถ่ายไกลบ่ได้เฮ็ดเลือดก็บ่ค่อยได้แล้วพี่น้อง จัมโบ้เผา
บ่ได้เห็นเลยแบนเลย
พริกไทยตัวใส่อยู่บ่
บ่ได้ ใส่อยู่มันน้อยเดียว
บ่จะซื้อมาไว้พริกไทย
ทีมงานเราบางส่วนก็หาผักหาหญ้าอยู่เนาะพี่น้อง
เออบางหน้าที่อ่ะ
ทางนี้ก็สิเป็นถาผู้ซอยเนาะเผาคนเดียวก็ได้เนาะก็มัน
จะเป็นผู้โจม
มันแหย่ครัวนะหั่น
เป็นผู้โจมโตแล้ว ว่า
<laughs> สิเป็นผู้ซีมดอกทางนี้ก็ได้
โจมโตอ่ะ ว่าไหน
ป้าพี่น้องมาตอนนี้ก็คั้นมีดซะแล้วได้ทีมงานเราทีมงานนี้มีแต่ชายได้เป็นเชฟ <laughs> ผู้หญิงมีแต่เป็นมือกลอง
แป้งพี่น้องเลยแป้ง
เฮ็ดเลือดแป้งแป๊บนึง นี่เนาะ ซอยขัวเด้อพี่น้อง ซุมเพิ่นสิเฮ็ดเลือดแป้งเนาะก็เลยสิถ่ายแต่บางตอนเนาะเพราะว่ามัน บางตอนเห็นเลือดก็บ่ได้เนาะพี่น้องมันติดลิขสิทธิ์ช่องซุมสะแหลเดี๋ยวนี้ ถ่ายบ่ค่อยได้แล้ว
เอาเว้ยเมียงมันอ่ะ
พออีคิวเด้อนั่นเด้อพอเฒ่าอีคิว
บอส ไล่เอาเมียงมันอ่ะ
เอาได้บ่ คุณมัก
อันนี้อันนี้พอขอนั่งไปเด้ออันนี้เด้อ
พอนั่งไปวะนี่นะ <laughs> พอนั่งไป
ทรมานแล้วก็
นี่นะ อันนั้นพอเฒ่าอีคิววะนี่พอนั่งไปนี่นะ <laughs> ลูกมันไปดู
ไปบ่จักมาไป
อ่า นี่เนาะ ทางซุ่มจัมโบ้นะพี่น้องตัดตอนกระดูกทางนั้นว่าไว้ปิ้งเนาะเยียงไผ่
แล้วมาเลยบ่
อันนี้ก็เป็นผัก ไว้ซอยใส่เนาะผักเครื่องเคียงนี่เป็นบี้เนาะพี่น้องที่เพิ่นแยกออกมาไว้ทาหัวเนาะ
บีไฮ
บีไฮ <laughs> บีเป็ด อันนี้ก็เป็นถั่วเนาะตำไว้แล้วนี่ หลังจากซอยแล้วทุกคนสิไปปรุงขัวเนาะ
ถ้ามีทับตู้อย่างเดียว
ขัวสุกแล้วจัง มาใส่เลือดเนาะกะ ผู้หญิงต้อง <laughs> หน้าสด <laughs> มันอยากอายหน้าสด
หน้าบกหน้าอาบน้ำมาแล้ว
กำลังจะว่าผู้หญิงถ่ายกินอย่างเดียวมีแต่เซฟผู้ชาย
เอ๊ะ
<laughs> เบิ่งใบ เบิ่งใบหัวจริงใจเอาใส่มาแบบ
เดือนพฤศจิ
เบิดอันนี้เลยนะแบบว่าตัด
โอ้ยห้อยแล้วว่างนะ
เลิกโทรทำแบบว่า
นะ
เลิกหวด
ว่ากี่หูนะคะเฮือนน้องครีม
แต่ก็ลุงเอา
บ่ใส่ก็ได้นี่แหละเป็นกกใหญ่ๆนะ
อันนี้เขาบอกนะ
<laughs> ความขี้ขลาดบังเกิดบ่ต้องใส่
จีนมากินมากินเลย
อ่ะ
ปีเลยปีร้านหอมมันกับปูน้อยใต้
มาทางนี้อีกพี่น้อง เอือบเนาะป้าเสียง พี่น้องยัวเยียเนาะอยู่หลายคนเนาะพากันเว้าหยอก
ใส่น้ำตาลเยอะๆใส่เกลือนะวะ
เด้อเอออันนั้นละเกลือนะ
ใส่เกลือเอาดอกเป็นปลาหนึ่งปลาก็เป็นไปได้ใส่นั่น
อ้าว ใส่ได้เด้อสละเอ็มเด้อพี่น้องอ่าเอือบปีกเนาะอันนี้กระดูกมันพี่น้องติดสินน้อยหนึงพอได้แหนเนาะ
ไอ้เสียงคนไข่ครับพี่
นี่ ใส่น้ำมันหอยพร้อม
จ่อมาใจเด้อ
โยทีมงานบอกว่าเอาใส่แน่ก็เลยจัดไปเลย
มีคนอยู่
พี่ปนมีจ้ะเว้นบ่กระปุกมันม่นนะ
กันยากเอาไป
ยังอย่าบอกหรือว่าอยู่พี่ เออ <laughs> หัวแตกกันไปเจ้าพี่น้องเมนลีอยู่พี่ โอ้ยเพิ่นใส่กระปุกอันนั้น
บ่ไหวนั่นแหละเอ้ยหนาสดบ่ไหวนะจ๊ะ
อ้าว โอ้ยตัวคือพานอยู่หนาโซดตัวน่ะหนาโซดกันบ่พานพี่น้อง พากันว่าว่าหนาโซดบ่พานเลยเด้อมัน
หนาสดจักรพันธ์บ่ใครเอ้ย
เบิดเจียวได้กันแบบนี้
อืม นี่ ใส่พริกป่นเนาะ
แหมหนางามแหมอีจอยเจียวห้องแหม
พริกเผ็ดจังหน่อย ผู้ใดบ่มักเกลือบ่มักใส่น้ำปลาก็ใส่ปลาแดกก็ได้เนาะพี่น้อง
แม่
สิใส่เกลือแทนปลาแดกก็ได้ใส่ปลาแดกแทนเกลือก็ได้ใส่น้ำปลาแทนปลาแดกแทนเกลือก็ได้เนาะ
เจ้าจักอีจอยเป็นคนอีสานเนี่ย มันบอกอีสานได้เบิดได้แม่
โอ้หัวเป็ดกับบัวฟ้า
อีจอยน่ะบอกอีสานได้เบิดได้แม่
เอ้าโบะคือว่าพาอยู่
ดีฟ้าเลย
มันรู้ทุกอย่างนั่นน่ะ
พานั่นซื่อๆเนาะ
อันว่าอีสานมันรู้ทุกอย่างนะ
พาอีก
จอย
เฮ็ดจังไดนี่บ่เฮ็ดจังไดนี่หัวเป็ดกับบัวฟ้านี่
บอกเพียงแต่เนี่ย จักว่าวเพียสแหละฮอดบ่เข้าใจพากันหยอกกันสู้ได้นำก็บ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ หอม หอมกรุ่นจากเต้า
มันบอกว่าคือได้ความเห็น
ขนาดท่านละปีกยังหอมเลยบัดปีกสิหอมส่ำใด
สีผ่านนะ
ว่าแล้วเบิ่งเดี๋ยวเจียงไว้แต่
ทางนี้ก็เริ่มหอมแล้วจ้า ใกล้สิสุกแล้ว
ซอยไม่พักมา ซอยก็ได้
ปลา
กล้ามว่าเลือดนะเว้ย
นี่เนาะ
มันจะบ่เป็น
พี่น้องเห็นหน้าทีมงานซุมสแลต้องฮู้โลดว่ามีแนวกิน เพราะว่าทีมงานนี้มักซุ่มมักแซวเนาะน้อยหนึ่งก็ส่วนกันซุ่มได้พี่น้องกินหลายคนมันจังแซ่บ
วัยรุ่นที่ก็ตีครับ
งานใช้ตู้
<laughs> พี่น้อง มักกินเถอะ
ดังไพ่ดังไพ่ที่หัวตัดแป้มีให้เรื่องก่อนมือตังหนา
คำใดว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเว้าหยอกกันเนาะอย่าถือสาซุมสแลเด้อ
ไปที่ตำรวจหนาไปลูก แป้ซื้อน้ำไปก่อน
มีแต่ว่าลูกเคยนะพี่น้องทั้งฝั่งไทย
เก้าพัน
อ้าว
บ่มักบ่
หลังและพักนะ
ลูกเคยก้อยเป็ดที่เลือดแป้งเป็นได้เคยกินหรือบ่เชื่อว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยเฮาบ่สู้กินเลือดแป้งเนาะ
แป้แล้ว เอ
แต่ว่าคนลาว
อนั่นแล้ว
กินได้พี่น้อง คือว่าอาหารสัตว์ โปรดอยู่แล้วก็ว่าได้ของทีม
วิลล่าเดี๋ยวว่า
ของโปรด
งานของ พวกจัมโบ้เนาะ
โอ้ฮะบ่
ของโปรด ของโปรดของทีมงานซุมจัมโบ้พี่น้อง
เบิ่งเด้อไม่เฒ่าเด้อทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศ
พี่น้อง
ทั้งอะไร
เบิ่งอะเด้อแม่เฒ่าทางฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศจัมโบ้ว่า
ทั้งทางโป้ทางยังกับเบิ่งอยู่ได้ทั้งทาทั้งยัง
เออ
เดี๋ยวดอกเดี๋ยวทางเบิ่งเอาเด้อ
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอารถ
เอวคน
เออ
เบิ่งอะเด้ออ้าว
หันหน้ามาทางนี้แล้ว
ทั้งทาทั้งยังเอาไปเด้
จอยเอ้ยอย่าดันหนา
อ
แหน่
ไปหาหนาโซดตัวนภานละจอยอาหารหาจัมโบ้นี่ล่ะ
ถ้าถ้าหากว่าไฟยังมี
นี่มันจะมีผู้เดียว
ซ่อมไว้ซ่อมไว้ไปให้กินให้นาย
ถ้าว่าไฟยังมีสวนมันสวนหยังก็ติดต่อทางเฮาได้เด้อ
เฮาเป็น
มันจะบ่เปลืองค่าแรงว่าเฮาเฮ็ดผู้เดียวได้ประมาณนี้ เออ นอน
ไปปลูกมันซะเขาแล้วครับผิมสับมาด้วย
ว่าเสียด้วยถิ่มเรื่องไทยเรื่องกูเอ้ย
โอ้ยขอโทษ
ไล่แห้งนี่ตัวนะ ซ่อมไว้ซ่อมไว้เฮ้ย
พากันเว่าหยอกกันนะพี่น้องอย่าถือสาทีมงานซุมสแลเดอร์ว่าม่วนว่าหัวซื้อว่าหยอก
บอกเสียคือเฮ็ดตลอด
ปูแล้วปูยังไม่มาใบหนึ่งใบ
ว่าหัวซื้อเนาะ อันนี้ก็ซอยผักหอมไว้เนาะจ้าเตรียมผักเครื่องเคียงเอาไว้เนาะ
โอ้ว่าเพิ่นใหญ่เมื่อยว่าเอ้ามันเหนื่อยเมื่อย
อันนั้นเด้ปาล์มหัวซิงไข่
สอบสอบ
น้อย
โอ้ยไข่พันหัวก็ได้
หนึ่ง ว่าจึงไข่สู่ชีวิตเนาะยามแล้งอย่างนี้มันตายไปแล้วแถวนาน้องเกียนก็ตายไปแล้วพี่น้องมันแห้งมันแหลงลงแล้ว
สอบไม่กินได้
พร้อมครับ
นี่เนาะพี่น้อง
เอ็ดกินกระจายเชียว
พร้อมครับที่กันหัวแล้ว
ซอยหัวซิงไข่เนาะไว้ห้อยน่ะเลือดแปลงเนาะสิได้เห็นแต่ขั้นตอนขัวนี่แหละพี่น้องตอน
ส่วนแล้ววันนี้ออกไปน้ำน้ำเนาะอยู่
บ่เอาได้นิ้วนะปานปามเอ้ยบ่เอานิ้วนะ
ลงมาไทยเอาบักข้าวหรืออีข้าวอยู่นะ
ว่าตื่นแง่นิ้วเนี่ย
ก็เปรียบเทียบสักคนแมนอีซันเลย
เด็กคนเลยจะมา
ความจอย อ่ะทางนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง
น้ำเม ลายไปเลย
จัดใส่ถาดเนาะสแลสิบ่
แสนเก้า
เป็ดเมย์มันบอก
ไทยเห็นตอนนั้นถอกเรือนเนาะมันสิติดลิขสิทธิ์เนาะ
เพื่อนหอมเล่ดิ
การไปเพื่อนฮอมเล่เพื่อ่นฮอมเล่บอกกันไปซื้อญี่ปุ่นนะ
นี
เออกันไปมันต่ออีกคุยได้เสีย
มันเบิดบ่ นี่เนาะ
เรื่องนี้หรอก
ได้สองถาด
เพื่อนแม่บ้าน
ข้าพี่น้องกันให้หมักต่ออยู่แล้วต้องมาจัดเดี๋ยว
ทีมงานเฮามากินแล้วเทิงซ้ายล่ะซ้ายกินครบถ้วนอยู่
ตามโค้งต่อกัน
ใช้ตู้
นำทีมงานเฮาเนาะซ้ายตูด
บ่ต่อกันเห็นไหมกันเขาบ่รู้นะกันเอาเงินให้ซ้ำนั่นกันมากันเฮ็ดแต่ละเทื่อเทื่อน้องอีกนี่
ซ้ายตูดยากได้สิตูดทีมงานเฮา
ใช้ตู้ กันแล้วมาตู้นะ
อ่ะ นี่เนาะ อ่ามาขั้นตอนนี้อีก
อะไรเยอะเลย
มักแล้วก็ปิ้งนะนี่ <laughs> ดมมาเด้อ
ปกติแล้วนะ
สีมือตัวเองนะขนาดว่าปิ้งว่าหอมเหมือนมันไก่สิสุกมันสิหอมอยู่บ่
เนี่ยนั่งนั่ง กัน
มีแต่กระดูก
<laughs> ปิ้งแหน ปิ้งแหนเด้อจ้า นี่อ่ะ
มีอยู่เว้ย
ยัวเยียเนี่ยจังน้อยนะอยู่หลายคนพี่น้องกับเว้าหยอกเว้าหัวกันอย่าถือสาซุมสะแหลเด้อคำใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ว่าลบน้องเจ้า กันเบิร์ดลบเปลี่ยนตัวว่ามาเลย
มีดนะเขาบอกเอามีดปานบ่ขึ้นนะ
จ้า เอ้า
มือหักเข้าไปเลยในรถนะมัน
เดินไปไปซ้ายยังบ่หมอดเนาะตัวน่ะแต่อยู่พุ่นบ่ ไปซ้ายในโทรศัพท์ยังบ่หมอดอยู่
กระทะคน
ไม่สิว่าหมอก็
อะไรเรื่อง
คนจะสะเราลองหมอไม่ใช่เขามาเห็นมันหรอวะ ยายเขาส่งมาเลย
เป็นหลัก หลุดงานหลักก็มาได้บาทเลย
รักไว้จึงไข่บ่
เออ
น้ำหนัวมัน
เพราะว่ามันบกเกิดได้ไม่ใช่
นั่นแหละไม่ไม่เสียเลย
ขอเอาบ่เกิดรักเอาอะป้าทีมงานเฮา
ถ้ากูได้ว่าเตงกินแซ่บ
อืมบ่แม่น บ่แม่นใส่เป็นหัวแม่ก็เคยสอบใหม่แต่ว่า
ข้าวกิน
อ่า
ถ้ากูได้ว่าเตง
นี่เราว่าไทยมีบ่ที่เราคน
แต่มันเนี่ยแล้วก็บ่บี
นี่เนาะพี่น้องห้วยผักหอมใส่หนามันเนาะ
เว้ยรถที่บ้าน
กันนะ
สะแหลสิย้ำอีกเทื่อเนาะว่าตอนถอกเลือดสะแหลสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
เราเก็บไหมกันตื้อไม่ไหมกันบอก
ย้านมันติดลิขสิทธิ์สองสะแหลเนาะ
เออเพื่อนก็กระตือมใส่ก็ได้ดอกมันยากดอก อ่ะมันจะเป็นอยู่วะ
นี่เนาะ ว่าเรื่องออกกันล่ะบ่พี่น้องเห็นกินน้ำกันดูๆก็พากันออกเงินกันอยู่เด้อซื้อซอย
หากินตรงนี้บ่อ้าว
แม่บ่ได้ตูดได้
มื้อใดผู้ใดถูกเลขกับผู้นั้นเลี้ยงบางคนเนาะ
มีจีบ้ากันตุ๊ดดูลาย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดดูลาย
<laughs> อ้าว ส่งเรือแล้วก็ถอกใส่เนาะพี่น้อง
ให้ฟังไปเนี่ย
บวชน้ำเลยเป็ดหน่อยเป็ดตัวน้อยบวชน้ำ
เป็ดตัวใหญ่พอดีกินเด้อจ้ะ
โยกโบยเฮียเครื่องนึงเหลือกันแหละ
เป็ดไงเอาพวก
น้ำเสีย
แม่จุเพิ่นจับพายถ้วยความนำบ่
น้ำไป
นั่นมาบ่จุเมียตัวนั้น
เลือดลายเป็ดเนาะ
อ่ะมาพริกก่อน
เป็ดน้อยเนาะ
ทีนี้บ้าน
ว้าย
จะเป็นสมบูรณ์เลือดลายเนาะเว้ย
แตกน้ำก็มีพี่น้อง บู๊ไผแห้ง
โบยเฮียนั่นนะปั๊ม
อ่ะ
เนี่ยเนาะ
นี่
ตะกี้ที่กันเลยได้ใหม่ใหม่มันจะกินแล้ว ว่าส้นน้ำไปไปแล้ว
<laughs> เป็นดากามอยู่บ่
ซอยบางบางพอดีโอ้ซอยใหญ่เขา
อ้าว โห้ยในถั่วดิน
ไม่ใช่ร้ายหรอก
มึงมาว่าให้ไปนะ
<laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อถ่ายไกลบ่ได้จ้าถ่ายทางไกลๆไม่เอามันเฮ็ดเหลือมสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง
กินกับข้าวเด้อพี่น้องว่ะ
ถ่ายไกลๆแบบนี้ก็ยังยากอยู่เนาะ
เฮ้ยดุงเนาะ
กับทีมงานเฮาเนาะให้ทีมงานเฮากินก่อนนะ ปีกยังบ่ทันละสุกเนาะ มาเด้อมาเด้อ เห็นหน้าทีมงานซะแหละแม่นมีแต่กินเนาะมีกินกับสายหลาเนาะบ่แม่นกินเป็นอย่างเดียวแล้วพี่น้องหลาก็เป็นอยู่เด้อ หลาก็มื้อมานมื้อบ่มานเนาะ <laughs> หลาอยู่กลางบ้านมื้อนี้
ละละเป็ดมันบ้านได้ละเลย
หลาอยู่ทงก็มีบางมื้อก็ได้
ไม่รู้อีก
ชวนเนี่ย
กินเลือดแป้งไปแล้วยังปีงเด้อจ้า กระดูกติดสีติดเอ็นน้อยหนึ่งเนาะ มีพันแห้งเด้อผงถึกตัวเอง
อืม
อืมใครจะเข้าจานเข้าถาด
สามสิบหลังหรอครับครับไปเถอะ เป็นครับครับมีสามสิบหลัง
นี่เนาะอ่าสีสันดำๆนี่แต่ว่ารสชาติใส่ได้อยู่เด้อพี่น้องก็มันน่ะเอาใส่หมักพริกน้ำก็เลยดำ มันควันแน่เนาะเป็ดมันมัน
เล่
เอ้ยที่ได้เนี่ย
<laughs> แซ่บบ่
เยี่ยดินกี่
ฝรั่งมาแต่ต่างประเทศพี่น้องเฮาก็เห็นหน้าเห็นหนวด
มึงเฮ้ยว่าไทยบีอยู่วะ
หัวทาบี มีทาบัว ระวังตามแตกใส่เด้อ อืม หัวบ่ได้พา อืม บีน้อยเดียวนึงบีน ทาใส่ งานปีงบัดนี้ยุ่มเป็นยุ่ม พอมาอีคิว
เห็นอยู่บ่บี้นะว่าบีหายน่ะ
ทาแล้วบีน้อยเดียวนึงบีนะ
เห็นตัวแสง
มาเด้อพี่น้อง
เจ้าไปกวาดเสียเลย
ปั๊มเอือบ
เอ้ยจะลูกเต็มมากแล้วอยู่อยู่สูงอ่ะ
รู้เห็นเดียมสูงเหรอ
บ่เลือกผู้สาวบ่เดียวนี่นะ <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อจ้า
เปิดแม่เปิด
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
จ้ะ
<laughs> ชี้มือตัวเองครับ
โอ้ยังพอเริ่มเนี่ยมาเบิ่งอ่ะ
จัมโบ้เฮ็ดก่อนหมู่แล้วคอล่มนะ
แกะให้นี่เลยเหรอเนาะ โคตรแสบเลย
ป้าพี่น้องเบิ่งสภาพหน้ามือกล้องพี่น้องหน้าสดเนาะอาบน้ำแล้วก็ไปทาแต่พวกเซรั่มนะพี่น้อง ต้องรุมสิวผาเนาะ ส่วนหลายสแลทาเซรั่มนะ ชิวอยากเป็นโพดเป็นเปื่อยอยากขึ้นเนาะพี่น้องแต่ว่าสแลอยากให้ผาลงเนาะก็เลยทาไปก่อนเนาะผาลงแล้วจังอยู่ใส่ใส่แต่พวกครีมพวกคอนธรรมดาไปเนาะ โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้สำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้เนาะซุ่มแซวกับทีมงานเนาะมื้อนี้หลายคนกินกับแซ่บเนาะพี่น้องทั้งเลือดแปงทั้งปีกเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี